บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC จัดโครงการสร้างฝายชะลอน้ำ ณ ป่าชุมชนบ้านเขาภูดรห้วยมะหาด ตำบลบ้านฉาง จังหวัดระยอง จำนวน 10 ฝาย โดยน้อมนำแนวทางตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาใช้ในการสร้างฝายเพื่อลดการชะล้างพังทลายของดินและลดความรุนแรงของกระแสน้ำในฤดูฝนเพิ่มความชุ่มชื้นในพื้นที่ทั้งสองฝั่งของลำห้วยเป็นการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติรวมทั้งระบบนิเวศป่าต้นน้ำในพื้นที่ให้เกิดความสมดุลอย่างยั่งยืน
โครงการก่อสร้างฝายชะลอน้ำของกลุ่มบริษัท GPSC ครั้งนี้เราทำมาตั้งแต่ปี 2558 ซึ่งเป็นปีที่ 6 ทำมาทั้งหมด 122 ฝายนะฮะแล้วก็วันนี้เราจะทำอีก 10 ฝายนะฮะซึ่งอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราคิดว่าเราจะต้องทำโครงการอย่างนี้ต่อเนื่อง เพราะว่า เราเห็นความสำคัญในการอนุรักษ์ธรรมชาติ ในการร่วมมือกับชุมชนป่า ห้วยมหาดเนี่ยเป็นป่าที่ใกล้กับกลุ่มโรงไฟฟ้าของเราอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็ชุมชนก็มีความเข้มแข็งให้ความร่วมมือกันอย่างดีนะฮะเราทำงานต่อเนื่องร่วมกับชุมชนนะฮะแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่อย่างมั่นคงถาวรตลอดไป
ฝายชะลอน้ำเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในการที่ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างมาก การที่ท่านได้เห็นว่าในฤดูฝนเนี่ยมันจะมีฝนตกแล้วน้ำก็จะหลากจากที่สูงมาสู่พื้นที่ต่ำ ถ้าเราสร้างฝายชะลอน้ำขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นการดักความชื้น เอาไว้ให้เกิดขึ้นในใต้ดิน ซึ่งมันจะแผ่เป็นวงกว้างออกไป ซึ่งจะมีประโยชน์ต่อต้นไม้ที่บริเวณรอบๆข้างหรือในพื้นที่ที่ได้มีการสร้างฝายชะลอน้ำไว้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทางกลุ่ม GPSC เนี่ยได้รักษาแนวทางแล้วก็ดำเนินรอยตามพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 แล้วก็รัชกาลที่ 10 และยังมีปฏิสัมพันธ์กับชุมชนในด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยครับ
โครงการสร้างฝายชะลอน้ำในครั้งนี้ถือเป็นฝายต้นแบบ เพราะโครงสร้างของฝายใช้วัสดุธรรมชาติ เพื่อให้สอดคล้องกับธรรมชาติ และเป็นความร่วมมือของพนักงานจิตอาสา GPSC กับหน่วยงานภาครัฐชุมชนและนักเรียนในจังหวัดระยองจำนวน 267 คน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการดูแลเอาใจใส่ทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม ป่าชุมชนบ้านเขาภูดรห้วยมะหาด เป็นป่าต้นน้ำสำคัญของชุมชนในพื้นที่บ้านฉางและมาบตาพุดเพราะเป็นแหล่งต้นน้ำที่ใช้หล่อเลี้ยงผู้คนในเขตพื้นที่อำเภอบ้านฉางและอำเภอเมืองจังหวัดระยอง การอนุรักษ์พื้นที่ป่าต้นน้ำแห่งนี้จึงมีความสำคัญและต้องมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง
ก่อนที่จะทำฝายนะครับ เราก็ต้องมีการมาดูพื้นที่ก่อน เพราะว่าป่าแต่ละป่าเนี่ยมีความแตกต่างกันในเรื่องของความลึกร่องน้ำนะครับ ชนิดของดินหรือหินบริเวณนั้น
ก็คือตอนนี้กำลังเตรียมทรายใส่กระสอบ เพื่อที่ว่าจะเอาไปทำเป็นฝายก็จะมีผมเป็นคนตักแล้วก็มีน้องเขาช่วยถือกระสอบ ก็จะมีทีมที่เขาช่วยเย็บกระสอบครับ
ก็เราก็ต้อง พับถุงให้มันให้แน่นแล้วก็ มัดให้แน่นนะ
หลังจากที่เราเย็บแล้วเสร็จปุ๊บขั้นตอนนี้คือเป็นขั้นตอนการเรียง เพื่อที่จะใช้กระสอบทรายครับขวางลำน้ำไว้ครับตอนนี้ step แรกคือ step ชั้นล่างสุดก็จะเรียงต่อกันยาวขวางลำธารครับทั้งหมด 3 แถวครับแถวที่ 2 ก็จะเป็นสลับฟันปลาไปเรื่อยๆครับผม
ต้นไม้ที่เนี่ยมีความชุ่มชื้น มีการเติบโตที่ดีขึ้นนะครับ สัตว์ป่าหลายๆชนิดเนี่ยกลับคืนมา ความหลากหลายทางชีวภาพ ต้นไม้พันธุ์พืชดอกไม้ต่างๆเนี่ยหลายๆชนิดก็กลับคืนมานะครับ อันนี้เป็นผลสะท้อนจากทางชาวบ้านทางชุมชน
เราก็ได้ช่วยเหลือชุมชนนะคะ ในการทำฝายกั้นน้ำอะค่ะ
สำหรับชุมชนหรือธรรมชาติเองช่วยในการชะลอน้ำแล้วก็ถ้าสำหรับพวกเราเองก็คือได้ความสามัคคีแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย
ก็ใช้ทักษะด้านวิศวกรรมที่ใช้อยู่ในโรงงานนะครับ ก็เอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับป่าชุมชนให้มากที่สุดนะครับ
บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยสร้างการมีส่วนร่วมต่อสังคม ไปยังบุคลากรในองค์กรและชุมชนท้องถิ่นในพื้นที่ พร้อมกับสร้างความตระหนักรู้ในความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ให้คงอยู่ต่อไป GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต